มาต่อกันที่แวดวงรถแข่งกันบ้างครับ เอาใจแฟน ๆ ที่ชื่นชอบความเร็วกับงาน NITTO สาม เค ISUZU One Make Race สองพันสิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาทินัดดามาตุ อีซูซุร่วมกับ Far East United Motorsport ยางรถยนต์ NITTO และแบตเตอรี่ สาม เค นำทัพรถปิกอัพอีซูซุรุกวงการมอเตอร์สปอร์ต เปิดตัวรถแข่ง สอง รุ่น NITTO สาม เค ISUZU One Make Race และ NITTO สาม เค ISUZU Full Race ที่เพิ่มสมรรถนะพลังความแรง
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชินากากาวะประธานบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ในพิธีเปิดตัวรถแข่ง และนักแข่งในรายการ Isuzu One Make Race ประจำปี สองพันสิบสี่ นะคะ ก็อยากจะถามท่านประธานนะคะว่ากระแสตอบรับ Isuzu One Make Race ในปีที่ผ่านๆมาและปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
えーっともうよねんやって今年がごねんめになります。
ค่ะท่านประธานนะคะว่ากล่าวว่านะคะผลตอบรับนั้นนะคะเป็นผลตอบรับที่ดีมากนะคะสำหรับนักแข่งและก็รถแข่งในรายการ Isuzu One Make Race เพราะว่าเราจัดมาติดต่อกัน สี่ ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่ ห้า และมีรถ Isuzu D-Max เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สามสิบห้า คันสูงสุดในบรรดาที่เราเคยจัดการแข่งขันมา เพราะฉะนั้นท่านประธานก็เลยทำให้ปีนี้มีความพิเศษนะคะ โดยได้คุยกับคณะผู้จัดการแข่งขันให้มี Full Race นะคะ เป็นการแข่งขันอีกประเภทหนึ่ง เรามีสนามแข่งหลักๆนะคะ ด้วยกันทั้งหมด สาม สนามก็คือสนามพีระ International Circuit ที่พัทยานะคะ สนามแก่งกระจานที่เพชรบุรี แล้วก็สนามโบนันซ่านะคะที่โคราช แล้วมีการแข่งขันทั้งหมด หก รอบด้วยกันค่ะ ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะ ให้ติดตาม Isuzu One Make Race ประจำปี สองพันสิบสี่ นี้นะคะ แล้วเรามาดูว่าจนถึงเดือนธันวาคมนั้น ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศค่ะ
สำหรับปีนี้นะฮะถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่ได้มาวิ่ง Isuzu One Make Race ครับก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเทรนด์ของการแข่งรถรวมไปถึงรถซิ่งเนี่ย รถปิกอัพเนี่ยนะฮะถือว่ามาแรงมากแล้วก็ Isuzu ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งแบรนด์ของรถปิกอัพเนาะที่ที่ถือว่ามีวัยรุ่นชื่นชอบนะฮะเพราะด้วยด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์ดีเซลที่ต้องบอกว่า torque มันค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเวลาแข่งในสนามก็น่าจะสนุกสำหรับใครที่ชื่นชอบในความเป็นปิกอัพผมว่าปีนี้ทั้ง Isuzu One Make Race แล้วก็ Full Race เนี่ยน่าจะมันแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นวัยแรง หรือว่าใครที่ชื่นชอบการแข่งขันแน่นอนครับผม
ส่วนของผมนะครับ ปีนี้ขยับขึ้นมาเป็นรุ่น ISUZU Full Race นะครับผมได้ปรับแต่งแรงขึ้นกว่าของปีที่แล้วนะครับ เพราะปีที่แล้วเป็นรุ่น ISUZU One Make Race ผมได้เป็นแชมป์นะครับ แล้วก็เป็นรถที่ standard ใช้ฝีมือค่อนข้างสูงนะครับ แต่ปีนี้เราได้มาขับ ISUZU Full Race ที่รถค่อนข้างแรงกว่าเดิม แล้วก็มันกว่าเดิม น่าจะสนุกครับปีนี้ครับ รับรองครับผม
สามารถติดตามการแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท isuzu max super daylight dot com และ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออลนิว อีซูซุ ดีแม็กซ์ ครับ